I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดเรือยอชต์คนนี้คนดีและคนเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้นั้นยังนะครับ มหกรรมของเรายังไม่จบนะ <laughs> ก็เอ่อไม่ใช่น้องดีนะ อันนี้เป็นรุ่นพี่นะครับทักมานะอ่า มาบอกว่าเอ้ยเฮียวันนี้แปะแจกดีนะ มันจะ ปิดปรับปรุงระบบหรือเปล่า มันใกล้ปิดปรับปรุงหรือเปล่า มันแจกหนักมากเลยนะเงี้ยทักมาแต่ตีสองนะเออผมก็ไม่ได้ตอบนะ ผมหลับแล้ว ตอนเช้าก็ยังทักมาอยู่ในช่วง bonus time นะครับอ่ะ ผมก็เลย อ่ะในเมื่อแกแนะนำมาพร้อมกับช่วงเวลา bonus time พอดีนะ ก็จัดมันสั้นนะครับ กับการแจ้งเตือนของกลุ่มวันนี้นะ ถ้าได้ก็ไม่รู้มัดรวมแล้วกันนะ ถ้าได้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีเออแต่ถ้าเสียนี้โดนทั้งคู่นะครับ มากับ อาแปะลูกรักของเราวันนี้นะครับ มาดูกันนะว่าจะทำกำไรให้พ่อได้หรือเปล่านะ จากเมื่อวานจัด ทุนหนึ่งร้อยไปนะครับแม่ แต่ถ้าใครแนะนำมาทีไรนี่เสียวาบตลอดเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไร มาครับผม จะทุนมาสามร้อยนะ
Okay.
สามร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อ่า bet หก เฮ้ยถ้าเอามาสามร้อยต้องซื้อ bet ก็ซื้อ bet หกเลยเนาะ เออ แต่ถ้าได้สองร้อยมันต้อง bet หกไม่เล่น <laughs> นี่ มา มาดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แจกจริงไหมนะครับ แต่ถ้าได้ก็ไม่รู้จะเชื่ออะไรว่ามันใกล้ปิดปรับปรุงหรือว่าจะจะเชื่อ bonus time ดีนะ เออ ก็อาจจะยกความดีให้ทั้งคู่นะครับ
Okay.
มายังไงเพื่อน โอ้โห ขอแบบสวยๆหน่อยนะ สวยครับ เอาแล้ว สวยครับ อุ้ยได้อยู่ นี่แต่ทรงมันดีนะ คือยังไม่ปั่นแบบอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวลูก <laughs> ก็เลยจะบอกยังไม่ปั่นแบบทอร์นาโดเลยนะโอ้โห ยังไงยังไงยังไง สวยครับ เอาแล้วไง ยี่สิบไป เอ้ย ยี่สิบสวยครับ เอาแล้วเฮ้ย มาข้างบน ถ้ามันจะแจกมันต้องแจก สวยครับ เอ่อ เอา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  อุ้ยสวยครับ <laughs> เอาดิ เฮ้ยแต่มันไม่ ไม่นี่นะมันมาไกลนะไม่แบบเฉียดฉิวกับไอ้ตัวเข็มมันเลยนะครับ สวยครับเอาแล้ว โดนกูแน่โดนแน่ยี่สิบเจ็ดไปลูก อุ้ยยังไงสวยครับเอาดิเฮ้ย ตันหมุนตัน ตันทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนานทีมากสวยครับสามร้อยหกสิบ โอเคดอกเดียวได้กำไรอย่างนั้นแหละเพื่อนมา สวยครับเอาดิ เฮ้ย มาดิเอลงไหมอุ้ยเสียดาย ห้าร้อยห้าสิบสองบาทเอาแล้วนะครับนะ ยังไงเพื่อนโอ้โห สวยครับมา ถ้าแจกมันต้องถึงหมื่น แต่ถ้าไม่ถึงหมื่นผมก็เอาอยู่นะ <laughs> ยังไงก็ได้นะครับขอแค่กำไรนะ
Okay.
สวยครับอืม สองร้อยหกสิบสี่บาท บอกเลยฮะหมุนตันมันดีอย่างนี้นี่เองนะแต่กว่าจะไปถึงนะ <laughs> ไม่ตกตอนสิบก็สิบสองอ่ะบางทีไม่พ้นแปดด้วยซ้ำอุ้ยพันเก้ายี่สิบ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มัวแต่คุย <laughs> ไม่ดูอะไรเลย มามามาตั้งใจตั้งใจเพื่อน โอ้โหพอตั้งใจแล้วว่าวเลยเหรอ เอออย่างนี้ดิ เคไหม ปิดช่องอ่ะหนู ยังไงครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งว่าว นี่ไงโอ้โหไม่ต่อเลยอ่ะ สวยครับเคประทัด ยังไงต่อเพื่อน ยังไงต่อเพื่อนได้อยู่ครับคิว วิเอลงไหมเอได้ครับอุ้ยเอกับชิงดูดิดูดิเจได้แน่นอนครับอย่างนี้สวยครับ เจ คิว อะไรต่อเพื่อน โอ้โห สามร้อยสิบแปดบาทเอาแล้ว ยังไงครับ สวยครับเพื่อนมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิงมาดี ยังไงเพื่อนสวยครับมาดิ โอ้โหเสียดาย สองร้อยสิบบาทอุ้ยตอนนี้สามพันสามแล้วนะ เฮ้ย มันมันแจกจริงหรือเปล่า <laughs> หรือดวงผมดีอ่าไม่แน่นะอาจจะเป็นที่ดวงผมก็ได้นะ มันคือ ยังไงเพื่อน scatter เอ้ย มาทำไมหยอกล้อ โอ้ไอเวน ถ้ามาอีกแปดตัวแล้วแบบแตกแบบนี้รับรองเปิดเดียวเลิกเลยนะ เนี่ยสามตัวอีกแล้ว มาเพื่อนดอกสุดท้ายยังไงสวยครับเจประทัดลงไหมอุ้ยได้ชิงอยู่นะครับ มาดิเอ้ยมาดิ อุ้ย ของดีจริง ของดีจริงทุกทีตาสุดท้ายนี่รอบสุดท้ายผมไม่ค่อยได้เลยนะได้ก็ได้ห้าบาทหกบาทไม่เกินสิบบาท นี่ร้อยยี่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทเอาว่าเปิดหัวมาสวยมาก เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นจังหวะก่อน แต่ผมเคยเห็นในกลุ่มบอกว่าถ้ามันแตก ถ้ามันแตกต้องเว้นแบบ <laughs> เป็นเป็นหลายสิบนาทีนะ ผมคงทนไม่ได้นะ มันไม่ไหว มาจัดไป scatter ตัวบักเอกเลยนะ มาครับมาดูรอบนี้ โอ้ย สะดุดทำไม สวยครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ สวยครับเอาดิ โอ้ มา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  สวยครับเอาแล้ว ถ้าสามเปิดไม่ดำนี่ แล้วแตกสามพันอย่างนี้นะถึงหมื่นแน่นอนครับ แต่มันจะถึงหรือเปล่าอะนะ เอ้ยแต่มันหมุนดีอย่างนี้ดูทรงแล้วไม่น่าพลาดนะ ยังไงเพื่อนไปสิบแปดแน่นอนครับอุ้ย ซีดเลยซีดเลย สวยครับนี่ไง เฮ้ยเอาว่า สวยครับเพื่อนมา ยังไงครับยังไงครับยังไง โอ้ย โอเคแต่ไม่โทษใครเพราะโลภเองจริงๆนะ
Okay.
คือคนมันเคยได้ยี่สิบนะ ไป โอ้โห โอ้เสียดาย สวยครับ อืม นี่แต่หมุนหมุนดีจริงนะถึงสิบสี่อยู่ สวยครับนี่ไง ไปไอ้หนู เออ สวยครับเอา เฮ้ยลุ้น ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเอ้ยไม่ โอ้ย จัด bet สิบไปเลยแล้วกันนะ ไหนๆมันอาจจะให้เราโอ้โห บึ๊บครึ่งกระดาน มันอาจจะให้เราครั้งเดียวนะ K ลงไหมอุ้ยแต่ได้ A K ลงไหมแต่ได้สิบ K ลงไหมโอ้ ไป มาครับผม เอ้ยมาดิ สวยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยได้อยู่ สวยครับมา เอ้ยอย่างนั้นนะเพื่อน อู้ ยังไง <laughs> รอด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  รอดนะ เออ ยังไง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 เพื่อนสวยครับเอาแล้ว โอเคไป อู้แต่ติดคูณ ยี่สิบ ถือว่าปั่นนี้ไปได้สวยเลยนะครับถึงอ่ะ บางคนกลัวใช่ไหมไม่ไม่อยากถึงยี่สิบเนี้ย แต่ปั่นสบายมากเลยนะ หรืออาจจะเป็นวันของเราวันนี้ยังไง <laughs> เฮ้ย สวยครับ อะไรต่อโอ้โห มันต้องเป็นวันของผมแล้วแหละวันนี้ยังไงเพื่อนเคลงไหมช่องสามได้อยู่ครับเคประทัด ชิงมาไหมชิงหรือเอหรืออะไรได้ครับชิงมาดิ เอ้ยอุ้ยคิวได้อยู่ครับอุ้ยวายตกลงมาพอดีเอสวยครับ สี่พันสาม สี่พันสามยี่สิบ โอ้ย เชี่ย เอ้ย ตอนนี้ผมมี แปดพัน แล้วนะ อุ้ยมากับดวงของจริงสวยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ เคตกไหมยังได้อยู่มาสองแดงไอ้หนูโอ้โหเฮ้ย ห้าร้อยห้าสิบครับ โอ้ยหัวสิงเสียดายเสียดายเลย วายนอนไม่มาเหรอ ยังไงเบื้อง อืม เก้าพันว่ะยังไงสวยครับเอดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบ สวยครับได้อยู่ เก้าพันเก้ายังไงเพื่อนเอ้ย หมื่นหมื่นแตก แตกหมื่น ผมทำได้ผมทำได้แล้วทุกคน สองพันแปดร้อยสี่สิบ เฮ้ยมันดีเกิน มัน เฮ้ยไอ้แปรลูกรัก โอ้ เก้าพันสามร้อยยี่สิบบาทโอเคตอนนี้ผมแตกหมื่นไปแล้วนะ อ่ามีเศษเก้าร้อยอ่ะผมจะเล่นแบบคนอื่นบ้างปัดเศษปัดเศษให้ได้กลมๆเหมือนไม่ได้ตั้งใจเล่นนะแค่ปัดเศษ <laughs> มันอาจจะฟุกได้ ผมจะคิดว่าผมปัดเศษ มาเพื่อน ยังไง อุ้ย อุ้ยแต่แปะนอนมันก็ลอยไปลอยมามัน มันไม่ลงสักที <laughs> อุ้ยถ้าลงตอน อยู่ข้างในนะบอกเลย อุ้ยตื่นเต้นไม่หาย เล่นแปะไม่เคยไม่เคยจะได้หมื่น มาครับมาดูกัน โอ้ <laughs> โอเค โอเคไอ้ลูกรัก ไปเหลือสามร้อยก็เบ็ดหกนะครับ ถ้าซื้อสามร้อยนี้ไม่ได้ก็ โอเคผมก็ ถามว่าหวังไหมผมก็หวังนะถึงมันจะแตกมาเยอะนะ แต่เขาก็บอกกันแหละนะครับว่าถ้ามันแตกแล้วเราต้องควรหยุดนะ มามาดูกันตานี้ <laughs> โอเคจบไอ้เวน คือไม่พ้นแปดแล้วอะตอนเนี้ย นะหมุนยังไงก็ดำอะพอดีกว่านะครับตอนนี้จัดมาที่ หมื่นเอ็ดนะโอเคผมสบายใจโล่งใจละ สรุปว่ายกความดีให้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะ bonus time หรือว่า ไอเขาบอกมานะ <laughs> ว่ามันจะปรับปรุงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ความจริงมันอาจจะเป็นดวงผมเป็นวันของผมก็ได้นะครับนะที่วันนี้ผมโชคดีมากๆนะครับนะที่เข้ามาเล่นนะ โอ้ รู้สึกดีดีใจมากนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะ ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เอ่อจะทิ้งไว้เป็นคอมเมนต์แรกก็แล้วกันนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาดูมาชม เกิดสนใจยังไงนะครับ <laughs> ไม่ใช่เกิดถูกใจชอบใจยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเออ แล้วก็ผมรู้สึกว่าจะมี ติดน้อง เอฟ ซี คนนึงนะเออเขาบอกว่าจัดคีโอให้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะอ่า อ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ